สวัสดีครับ เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็มาตามกันต่อเนาะสำหรับแนวทางลาวสามัคคีสามัคคี วี ไอ พี แล้วก็ลาว วี ไอ พี นะครับ ก่อนที่จะไปรับชมแนวทางใหม่ก็มาดูผลออกกันก่อนนะครับของวันที่ สิบแปด นะครับแนวทางก็เป็นการคิดการคำนวณนะครับนำผลที่ออกมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่นจากศูนย์ถึงเก้าคัดได้เหลืออยู่แค่สองตัวที่มีโอกาสมามากกว่าตัวเลขอื่น ฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้นะครับย่อมมีความเสี่ยงเพราะเราไม่ทราบนะครับว่าผลมันจะออกอะไร เป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขน่าจะเป็นไปได้เท่านั้น ก็ขอให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ แล้วก็มาดูผลออกลาวสามัคคีนะครับออก ศูนย์เจ็ดแปดหนึ่งศูนย์ นะครับก็มาเจ็ดแปดเลยเนาะเลขเด่นมาด้วยกันนะครับ ใครนำเจ็ดนำแปดไปวิ่งไปลูดก็เข้านะครับส่วนตัวที่ผมเน้นให้เน้นให้ที่เจ็ดแปดกับเจ็ดหกเนาะก็เข้าตรงๆนะครับ เข้าที่เจ็ดแปด ต่อที่สามัคคี วี ไอ พี นะครับสามัคคี วี ไอ พี ออก ห้าเจ็ดเจ็ดสองห้า ห้าเจ็ดเจ็ดสองห้า ก็เข้าที่เลขห้าเนาะ นะครับจุดวินก็ถือว่าไม่เข้าเนาะหลุดเพราะมันมาตัวเดียว ส่วนวิ่งลูดนะครับห้าก็เขาต้องวิ่งบนลูดล่างนะครับแต่เจาะให้ห้าเก้ากับห้าสี่เนาะออกห้าสอง สองห้า ก็ถือว่าเข้าวิ่งลูดอย่างเดียว สำหรับ วี ไอ พี ออกศูนย์สี่หนึ่ง สามศูนย์นะครับเน้นให้เจ็ดระวังเลขหนึ่ง ก็ตัวที่ระวังมาเนาะเลขหนึ่ง แต่ว่า ตัวที่ผมเน้นให้หลุดนะครับ ก็มีเลขศูนย์ในวิน ก็ถือว่าหลุดไปเนาะนะครับลาว วี ไอ พี ก็มาตามกันต่อนะครับวันที่สิบเก้า เดือนแปด สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ลาวสามัคคี สามัคคี วี ไอ พี แล้วก็ ลาว วี ไอ พี ก็มาดูชุดวินกันนะครับวันนี้สามัคคีนะครับชุดวินได้เลข ศูนย์แปด เก้าหกหนึ่ง ขอไปครับศูนย์แปดเก้าหกเจ็ด เลขเด่นในศูนย์กับแปด ก็เน้นในที่เลขศูนย์ เจาะที่ศูนย์แปด ศูนย์เก้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ส่วนสามตัวนะครับสามตัวจับมาที่ สามศูนย์เก้า ใครชอบเลขแปดจับที่เลขแปดนะครับ ก็วินเอาเลยเนาะในชุดวินจะเป็นแปดก็เป็นแปดเก้าแปดหกแปดเจ็ด ตัวที่เน้นในก็คือชุดนี้นะครับ กับต่อที่สามัคคี วี ไอ พี นะครับชุดวินวันนี้ได้เลข สองศูนย์ สามสี่แปด เลขเด่นได้สองกับศูนย์ ก็เน้นในที่เลขสองนะครับ เจาะที่สองศูนย์ สองสาม สองสี่ สองแปด นะครับสองสามสองศูนย์ สองศูนย์สองสามสองสี่แล้วก็สองแปด ส่วนสามตัวนะครับ จับไปที่ เจ็ดสี่สองหรือเจ็ดสองสี่ก็ได้ กลับไปกันต่อที่ลาว วี ไอ พี จุดวินวันนี้ได้เลข หกเจ็ด สองห้าแปด เลขเด่นคือหกกับเจ็ด ก็เน้นได้ที่เลข หกนะครับก็จะเป็น หกเจ็ด หกสอง หกห้า หกแปด เจ็ดหกแปดนะครับ หรือก็ยาวสามตัวไปตัดเล่นก็ได้หรือวินเอาก็ได้เนาะครับชอบเจ็ดก็เจ็ดสองเจ็ดห้าเจ็ดแปดนะครับ ครับใครที่รับแนวทางก็เก็บเอาไว้นะครับ กับท้ายนี้ก็ขออวยพรให้สมาชิก เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีมีโชคในวันที่ สิบเก้า เดือนแปด สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ